สวัสดีครับพี่เพื่อนๆครับก็วันนี้จะมา ตอบคำถามนะครับจริงๆผมได้ตอบคำถามไปใน ช่องเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ว่าคิดไปคิดมามันก็เป็นคำถามที่สำคัญนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับพวกศัตรูพืชเนี่ยจะเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟไรแดงนะครับหอยทากนะ รวมถึงพวกเพลี้ยแป้งนะครับเยอะแยะมากมายรวมถึงหนอนเหนินอะไรเงี้ยนะครับแต่คำถามนะครับคำถามที่พี่เพื่อนเราถามมานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคำถามไว้ด้านข้างนะครับว่า พี่เจอปัญหาเพลี้ยไฟไหมนะครับเลี้ยงพวกบอน ไรแดงนะครับกำจัดง่ายแต่เพลี้ยไฟเนี่ย ปวดหัวมากนะครับตัวมันเล็ก ตัวมันเล็กๆยาวๆตัวสีขาวมันชอบกินใบใหม่ อาการก็คือใบใหม่จะไม่กางออกมาอาการหนักถ้าไม่หนักหลอดที่ขึ้นมาก็หงิกนะครับใช้ยาแล้วพอหลอดใหม่มันขึ้นมา มันก็กลับมาอีก ถ้าพี่เจอเพลี้ยไฟเหมือนกันแนะนำวิธีกำจัด ส่วนสตาร์เกจีที่มันใช้ไม่ได้ผลสำหรับเพลี้ยไฟไรแดง ที่ใช้ฉีดเข้าไปนะที่ผมแนะนำเรื่องของการฉีดเนาะ เรื่องของเพลี้ยไฟนะครับถ้าเอาแบบคำถามนี้เลยก็คือ ตามภาษาว่าเจอแบบหนักๆเลยเนี่ยครับ คือความว่าหนักๆของมันก็คือประมาณว่าอย่างสมมติตัวนี้เนาะนะครับอันนี้คือบอนหูช้างด่างขาวนะครับเป็นด่าง เป็นด่างนอกนะครับที่จะเป็นปื้นๆใหญ่ๆเนาะ <coughs> ลักษณะของการเจอเพลี้ยไฟไรแดงนะครับอย่างแรกนั่นก็คือเรื่องของความหงิกงอของใบจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับความหงิกงอนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้2รูปทรงที่ขึ้นมานะครับมันก็จะไม่สวยงามเต็มใบนะครับแล้วก็3ก็คือถ้าเราสังเกตดีๆมันจะเป็นฝ้าสีขาวนะครับ ฝ้าสีขาวที่ติดอยู่ตรงนี้นั่นก็คือร่องรอยนะครับของการเข้ามาทำลายเข้ามาเจาะกินน้ำเลี้ยงของพืชนะครับแล้วที่สำคัญเขาจะหลบเข้าไปอยู่ในกาบใบแบบนี้ นะครับเขาจะหลบเข้าไปอยู่ในกาบใบนะครับเวลาเราฉีดพ่นยาเข้าไปเนี่ยนะ บางทีเนี่ย ตัวยาตัวฆ่าแมลงพวกนี้มันจะไม่สามารถเข้าไปข้างในกาบได้นะครับเพราะว่าด้วยหลายปัจจัยหลายเหตุผลบางทีเนี่ย มันอาจจะหลบได้ตัวยามันอาจจะน้อยไปอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ได้แนะนำวิธีการนะครับแต่ก่อนที่จะแนะนำวิธีการเนี่ยอาการจริงๆของเขานะครับถ้าเขาเป็นแล้วเนี่ยเราสังเกตได้เลยคือใบที่ขึ้นมาปุ๊บมันจะหงิกงอ2คือการแตกหลอดช้าแตกหลอดช้าไม่พอครับแตกหลอดออกมาปุ๊บสภาพหลอดเนี่ยไม่ work เลยนะครับหลอดออกมาปุ๊บหลอดมันจะคอหักบ้างนะครับหลอดมีการบิดตัวที่ผิดปกตินะ และที่สำคัญก็คือถ้าเราโดนหนักๆเนี่ยนะครับ ตัวที่เขากางใบอยู่แล้วเนี่ยเขาจะแผ่ก้านนะครับแบบ แนวระนาบเลยนะครับคือก้านมันจะตกนะครับใบจะตกเหมือนมีอาการรากเน่านะครับคล้ายๆกัน ก็เลยแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเจอสภาพแบบนี้คือเขาเรียกว่าอาการหนักนะครับอาการหนักก็คือฉีดพ่นปกติแล้วมันเอาไม่อยู่นะครับผมก็เลยแนะนำไป3วิธีนะครับวิธีแรกนะครับ เราจะต้องใช้ยา ตัวกำจัดนะครับ ไปพร้อมควบคู่กับ ยาที่เป็นตัวของฆ่าเชื้อรานะและที่สำคัญในการใช้ยาทุกครั้งนะครับ โดยเฉพาะตระกูลอะโลคาเซียหรือโคโลคาเซียเนี่ยต้องใช้ ตัวของ สารจับใบด้วย ไม่ว่าจะเป็นพืชที่เป็นบอนหรือพืชตัวอื่นนะครับแนะนำว่าคุณจะต้องใช้สารจับใบทุกครั้งถ้าไม่ใช้สารจับใบเนี่ยประสิทธิภาพยาเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงตามที่เขาได้เขียนโฆษณาไว้นะครับวิธีการนะครับอย่างแรกก็คือ ถ้าผมเจออาการหนักๆนะผมจะฉีดพ่นทุก3วัน3ครั้งวันที่1ก็ฉีดนะครับนับไปอีก3วันฉีดครั้งที่2นับไปอีก3วันฉีดครั้งที่3นะครับแล้วดูอาการมันจะผ่านไปเป็นระยะเวลาประมาณ9วันนะครับ9วัน10วันนะถึงประมาณสักเกือบ2สัปดาห์นะครับ ระยะเวลานี้มันจะถ้าเราต้นไม้เราไม่เสียหายที่รากนะครับก็คือไม่เป็นเชื้อราตามเนี่ยเขาจะแตกใบใหม่ออกมานะครับเขาจะแตกหลอดใหม่ออกมาเราสังเกตใบใหม่หลอดใหม่ถ้าใบใหม่หลอดใหม่แตกขึ้นมาปุ๊บยังมีอาการอยู่แสดงว่า บางทีเนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากการกัดกินนะครับบริเวณท่อน้ำเลี้ยงบริเวณตรงก้านใบนะครับ เราก็ฉีดพ่นอีกนะครับฉีดพ่นอีกในระยะเวลาที่ขยายออกไปก็คือนับไปอีก5วันก็ฉีดพ่นนะครับ วิธีการแรกนี้นะครับให้ใช้ตัวยาไม่ต้องรุนแรงนะครับแต่เราใช้วิธีในการฉีดพ่นแบบสม่ำเสมอก็คือว่า3วันครั้ง3วันครั้ง3วันครั้งแล้วก็รอดูนะครับหลังจากที่มันมีอาการดีขึ้นก็ดูจากไหนดูจากใบเขาที่ขึ้นมาใหม่นะครับใบที่2จะขึ้นมาในระยะเวลาประมาณอีก1เดือนฉะนั้นแล้วอีก1เดือนเนี่ยเราจะฉีดพ่นไปแล้วประมาณสัก5ครั้งนะครับใน1เดือนเราสามารถฉีดพ่นได้5ครั้งเลยนะครับแต่ครั้งที่4ครั้งที่5เนี่ยเราจะใช้น้ำยา ในปริมาณที่เขาเขียนระบุมา ในฉลากนะครับ แล้วเราก็ทิ้งห่างกัน5วันหรือ7วันก็ได้นะครับ รอดูหลอดใหม่ขึ้นมาอีกนะครับถ้าหลอดใหม่มีปัญหาก็ฉีดพ่นนะครับทุก5วันหรือทุก3วันแต่ให้ลดปริมาณยาลงนะครับฉีดพ่น แต่สิ่งที่ Mister M ทำมาเนี่ยมันไม่เกิน1เดือนครับเพื่อนๆมันไม่เกิน1เดือนประมาณสัก5ครั้งเนี่ยมันจะหายไปเลยนะแล้วก็หลังจากนี้ สิ่งที่จะต้องปฏิบัติอย่างที่2นั่นก็คือ ถ้านะครับเวลาคุณฉีดพ่นแล้วมันไม่ค่อยเห็นผลมันไม่ค่อยได้ผลนะครับคุณต้องตัดใบทิ้งแล้วก็ฉีกกาบใบเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยแนะนำบอกว่าถ้าตัดใบแล้วอย่าเพิ่งฉีกกาบใบเพราะว่า ต้นไม้ยังสามารถที่จะขยายโคนต้นนะครับด้วยการที่เราตัดใบแต่เขายังมีก้านห่อหุ้มไว้เนี่ยมันยังสามารถขยายโคนต้นนะครับแต่อาการนี้คุณต้องฉีกเลยเพราะว่าไอ้พวกแมลงพวกนี้มันจะไปซ่อนอยู่ตรง กาบใบที่เราตัดนะครับฉะนั้นถ้าตัดใบปุ๊บฉีกกาบใบทิ้งนะครับให้เหลือไว้ประมาณสัก3ใบ4ใบพอหลังจากนั้นก็ฉีดพ่นและอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่เลี้ยงตอนนี้ผมเชื่อว่าใครที่เลี้ยง พวกบอนพวกนี้ตระกูลอะโลโคโลพวกนี้นะครับตัดใบแล้วไม่ค่อยฉีกกาบใบนะครับก็คือปล่อยให้กาบใบเขาเกาะอย่างเงี้ย เกาะเป็นดำๆแบบนี้นะครับ ขึ้นเป็นตอขึ้นเป็นกอขึ้นมาเลยแบบนี้นะอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับคือถ้ามันเริ่มเหลืองเริ่มแห้งปุ๊บเราก็ต้องแกะออกแกะออกแกะออกนะครับการแกะออกก็คือการป้องกันตัวของต้นไม้อย่างหนึ่งด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวหอยทากที่จะเข้าไปซ่อนอยู่ข้างในนะครับตัวแมลงตัวหนอนอะไรเงี้ยมันจะไปซ่อนอยู่ตรงนั้นเราต้องเอาออกนะครับ ไม่ใช่ว่าให้เขาเกาะแบบอุ้มตัวโคนไว้ไม่เอานะครับตัวต้นไว้ไม่เอานะต้องเอาออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับวิธีการที่เราจะให้ต้นไม้ของเราสวยอยู่ตลอดเวลานะครับบางคนเนี่ยเขาบอกว่าผมไม่อยากใช้เคมีนะครับแต่ไม่ใช้เคมีผมว่ามันจะใช้ระยะเวลาที่ยาวกว่านะครับอาจจะเห็นผลในเดือนที่2เดือนที่3แต่ก็ความปลอดภัยก็อาจจะสูงกว่า สิ่งสำคัญที่ตามมานั่นก็คือต้นไม้เราจะไหวหรือเปล่านะครับต้นไม้พวกนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะแข็งแรงทนทานนะบางทีเนี่ยมันโดนเจาะตรงยอดนะครับแล้วเจาะเข้าไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโคนเน่าไปเลยนะครับเพราะว่า มันไม่มีตัวเนื้อใบอะไรที่จะมาหาอาหารนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำยังไงต่อคือเราต้องหมั่นฉีดพ่นนะครับถ้ามันอาการของเราทั้งสวนมันดีแล้วเราก็ฉีดพ่น2สัปดาห์ต่อ1ครั้งแต่ถ้าจะให้แบบมันค่อนข้าง work โดยใช้ยาชีวภาพเนี่ย ชีวพันธุ์เนี่ยนะครับแนะนำว่าสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับคุณต้องฉีดคุณต้องห้ามขี้เกียจคุณต้องฉีดทุกสัปดาห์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 นะครับแล้วหลังจากนี้จะไม่มีอาการพวกนั้นมานะครับก็จะกลายเป็นอาการของพวกหนอนและแมลง <laughs> พวกหนอนนะครับพวกหนอนและหอยทากนะครับส่วนหนอนและหอยทากก็ไม่ยากนะครับหอยทากเราก็ไปซื้อยานะครับที่โรยโคนต้นนะครับอันนี้จัดการได้ดีแบบดีมากๆนะครับแล้วก็ส่วนหนอนนะครับ ส่วนหนอนเนี่ยก็ต้องใช้วิธีในการฉีดพ่นคล้ายๆกับ พวกไรแดงนะครับเพลี้ยไฟอะไรพวกนี้มันก็อาจจะรักษาด้วยกันได้นะครับแต่ หนอนค่อนข้างจะอดทนนะมันก็เราก็ต้องใช้วิธีในการสอดส่องนะครับก็คือใช้ในการกำจัดด้วยตัวเองเพราะว่าบางทียาเนี่ยมันต้องคนละตัวเนี่ยหรือไม่งั้นก็ต้องซื้อยามาเพิ่มนะครับซื้อตัวยามาเพิ่มส่วนตัวยาเนี่ยผมไม่แนะนำว่าจะใช้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่ามีคนแนะนำเยอะแยะมากมาย ก็สามารถที่จะไปปรึกษาร้าน ชีวภัณฑ์ได้พวกนั้นนะครับเขาจะแนะนำนะครับมันก็จะมีประเภทยาร้อนยาเย็นอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราดูแลต้นไม้ของเราในรูปแบบแบบไหนนะครับของผมนะในสไตล์ของผมผมก็ ฉีดพ่นเป็นชีวภัณฑ์เป็นหลักนะครับชีวภัณฑ์เป็นหลักแต่ถ้าเจอหนักๆแบบเนี้ยนะครับถ้าเจอใบขาวๆแบบเนี้ยนะ แบบนี้ก็คือว่าผมก็จะใช้เคมีสัก2ครั้งนะครับหลังจากนั้นมันก็จะกลับคืนสู่สภาพเห็นไหม เนี่ยนะครับหลอดใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับปกติละอย่างเงี้ย นะครับถามว่าเจอกันไหมมันเจออยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าคนเลี้ยงต้นไม้ดีๆจะไม่เจอนะครับเจอโรงเรือนใน EVAP ก็เจอนะครับมันมี คือมันมีทุกๆอาการทุกๆสวนอยู่แล้วไม่ต้องตกใจแต่เราต้องรีบนะครับคือประเด็นก็คือว่าเราต้องรีบในการป้องกันในการรักษาต้นไม้ของเราถ้าเราไม่รีบแล้วเนี่ย มันทำมันเข้าไปใน เขาเรียกว่าท่อน้ำเลี้ยงกินกัดแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดผลเสียแน่นอนนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือถ้าใบหงิกงอแบบนี้หรือก็ เขาเรียกว่าอะไรโน้ม ใบมันไม่เป็นทรงสวยเงี้ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโคนเน่ารากเน่านะครับอันนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับในช่วงระยะเวลาที่เราป้องกันโรคของต้นไม้เรานะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่านี่ผมแนะนำนะครับก็คือว่าไม่ควรใส่ปุ๋ยนะครับ ห้ามใส่ปุ๋ยในช่วงระยะเวลาที่เรารักษาโรครักษาต้นไม้รักษาพวกนี้นะครับอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่า อาการของการใส่ปุ๋ยเนี่ยก็คือไปเพิ่มสารอาหารให้กับต้นไม้บางทีเนี่ยการใส่ปุ๋ยของเราก็อาจจะทำให้ดินร้อนได้นะครับเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยมันมีสารมันมีตัวที่ทำให้ ไปทำให้ดินร้อนได้นะครับเวลาต้นไม้มันใช้ปุ๋ยใช้อะไรไม่ทันเนี่ยรากมันก็จะไหม้รากมันก็จะร้อน งดใช้ก่อนนะครับถ้าเรารักษาอาการรุนแรงแบบนี้นะ งดใช้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นถ้าใบเขาเริ่มปกติก็ค่อยๆให้ตามปกติของเรานะครับ ส่วนถ้าใคร ให้ปุ๋ยเป็นรอบเดือนอยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยถ้าไม่แบบว่า ต้นไม้ไม่โทรมถึงจะให้อย่างเงี้ยนะครับถ้าให้เป็นปกติของรอบเนี่ยก็ให้ได้อันนี้ก็ให้ได้แต่ถ้าแบบว่านานๆให้ทีแล้วถึงเวลาต้นไม้ไม่สวยมาให้อย่างเงี้ยอันนี้ไม่แนะนำครับรักษาโรคก่อนนะรักษาสิ่งที่มันเป็นปัญหากับต้นไม้ก่อนแล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ยนะครับ สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าช่วงนี้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันอยู่ในฤดูฝนเนี่ยใบมันจะเยอะนะครับใบมันจะเยอะมันมาพร้อมกับความสวยงามแล้วก็มันมาพร้อมกับสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวต้นไม้ด้วยนะครับ ตอนนี้ที่สวนผมปัญหามากที่สุดนั่นก็คือหนอนนะครับหนอนกัดกินใบนะครับตอนกลางคืนเราก็ต้องออกลาดตระเวนใช่ไหมครับต้องออกลาดตระเวนตามหานะครับว่า เจอตัวไหนเจออะไรบ้างนะครับหลังๆมาจะเจอแบบตัวใหญ่ๆเป้งๆนะครับเราก็จัดการเขาซะแล้วก็ถ้าเป็นไม้อ่อนไม้ชำหน่อชำไข่อะไรอ่อนๆแบบนี้นะครับวางพื้นวางอะไรเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องหอยทากครับต้องระมัดระวังหอยทากนี่โหดร้ายจริงๆนะครับมันจะกินแบบ ไม่เหลือแหละกินเข้าไปจนถึงโคนยอดอะครับทำให้ไม้ของเราเนี่ยยอดมันไม่แตกแล้วมันจะต้องแตกที่ตาอย่างเดียวแล้วถ้าเป็นไม้ใหม่เนี่ย ไม้ใหม่หรือไข่ใหม่ ยอดเดียวไม่มีตาอะไรเงี้ยโอกาสต้นไม้เราเสียหายก็เป็นไปได้นะครับเอาละครับก็ใครมีคำถามอะไรก็แนะนำกันมาได้อย่างที่บอกว่าผมต้องออกตัวก่อนนะว่า ผมไม่ได้มีความรู้ทางด้านเกษตรเลยนะครับแต่ผมก็อยู่เงี้ยเรียนรู้ไปนะครับพี่เพื่อนๆก็จะเห็นในคลิปเนาะผมก็ทำของผมไปงั้นแหละผมเข้าใจยังไงผมก็ทำแบบนั้นแล้วก็มันไม่ได้มีปัญหาครับผมก็เลยว่า ก็มีโอกาสก็จะแนะนำก็แนะนำกันได้ก็เอาเป็นในรูปแบบสไตล์ใครสไตล์มันเนาะถ้าลองดูกันแล้วกันเผื่อมันจะได้ผลนะครับและที่สำคัญนั่นคือมีอีกเรื่องนึงคือวัสดุปลูกเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับเรื่องวัสดุปลูกแต่ละอย่างเห็นผมใช้ กาบมะพร้าวสับในการปลูกไม้เลื้อยพวกตระกูลมอนสเตอร่าฟิโลเดนดอนนะครับ ซิงโคเนียม รวมถึงพวกอีพีอะไรเงี้ยผมใช้แต่กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวนะครับช่วงนั้นคือที่ผมทำคลิปน่ะหลังๆมาเนี่ยคือมันเป็นระยะเวลาของการชำนะครับพี่เพื่อนๆในการชำเนี่ยผมจะใช้แต่กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวส่วนในการให้สารอาหารอะไรวัสดุ ปลูกยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับคำถามที่ถามมานะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับถามกันมาได้เลยถ้าผมสามารถตอบได้ผมก็จะตอบเลยพิมพ์ตอบเลยแล้วก็ถ้ามีโอกาสมาทำคลิปก็จะตอบแบบนี้นะครับขอบคุณครับ